ขอความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอนำความดี มาสู่ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่า ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น เราได้ผ่านพ้นอะไรมาบ้าง ชีวิตของเราประสบความสำเร็จอย่างไรมาบ้าง ชีวิตของเราจะต้องเศร้าหมองหรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรมาบ้าง ก็ขอให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอดีต แต่จงรู้ไว้เถิดว่าวิถีชีวิตของเรานั้น เราผ่านพ้นมาได้หนึ่งปี ปีนี้เข้าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวิถีชีวิตที่เราจะต้องดำเนินต่อไป ในทางพระพุทธศาสนาถ้าเรายังมีลมหายใจเข้าออกก็ขอให้สร้างความดีไว้ความดีนั้นจึงฝากท่านทั้งหลายว่าจงทำความดีสองประการ ประการที่หนึ่งจงมีศีลประการที่สองจงมีธรรม ศีลแปลว่าปกติจงทำกายทำวาจาให้ปกติ กายและวาจาจะปกติได้นั้นจะต้องมีธรรมะเป็นเครื่องประคับประคองธรรมะในที่นี้จึงฝากท่านทั้งหลายว่า ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติ คนที่มีสติย่อมมีความเจริญ ในภาวะที่บ้านเมืองเกิดโรคระบาดโควิดอย่างนี้ ฝากท่านทั้งหลายว่าต้องมีสติ อะไรจะเกิดขึ้นต้องมีสติกำกับเสมอ โควิดจะระบาดหรือเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าเราขาดสติแล้วชีวิตของเราสังคมของเราอาจจะมีความลำบากได้อาทิเช่นเป็นต้นว่า เมื่อโควิดระบาดนั้นจงปกปักรักษากายตามกติกามารยาทที่สาธารณสุขได้กำหนดไว้ แม้ว่าเราจะมีโชคมีวาสนาถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งไม่มีสติกำกับเงินที่ได้มานั้นก็สามารถหมดไปได้จึงฝากท่านทั้งหลายว่าธรรมะทั้งสองประการคือศีล เป็นเครื่องประคับประคองกายวาจาธรรมะเป็นคับประคองใจให้ชีวิตของเรามีความเจริญได้ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีหลวงพ่อตากฟ้าองค์ศักดิ์สิทธิ์โปรดอภิบาลประทานพรในท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญมีความรุ่งเรืองในชีวิตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจังเอวังโหตุ ภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต